โอ๊ย อืม จะแม่นฮ้อนแม่นทนพี่น้องเอ้ย จะได้จังฮ้อนจักหรอ อืมขออภัยด้วยค่ะ เอื้อมหรือว่าเลอจั่งซี้ล่ะกินน้ำอัดลม ขอใส่อนุญาตใส่เสื้อจั่งซี้เด้อค่ะมันร้อน จ้าบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะพ้อกับอีหล่าฟ้าผ่ากินคนลาวสาวเว้าพื้นอีหล่าจ้ะพี่น้อง มาพ้อกับอีหล่าอีกแล้ว บ่แนมเบิ่งกล้องได้แนมเบิ่งแนวกิน <laughs> หิวข้าวพี่น้อง มื้อนี้ได้ ส้มเนื้อพี่น้อง อันนี้ปลาเค็มหรือว่าปลาจ่อมอีหล่าเฮ็ดเองนะคะ ตักมื้อวานนี้กินบ่เบิดแล้วก็ใส่ตู้ไว้ อันนี้ต้มเห็ดบดจ้าพี่น้องส้มเนื้อแกมบักพริกจ้า เห็นบ่บักพริก บักพริกหลอหรือว่าลูกโดดคักๆ อันนี้ผัวข้อยกินบ่เบิดพี่น้อง แกะอันเดียวแล้วก็กินบ่เบิดมันใหญ่โพดใหญ่โพ ของฝากจากเพจ อ่า หากินหาเลาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเอื้อยเด้อเพิ่นเอามาฝากสองตอนพี่น้องเอ๋ยสองห่อห่อบักใหญ่ ว่าแต่สิได้แต่ เฮ็ดเคยเฮาเคยซื้อบ่ส้มหมูหรือว่าส้มเนื้อตามตลาดแหม เออเฮาซื้อแล้วมันสิมีแต่ใบตองอะนะอันนี้พูนจะเบิ่ง ผัวข้อยกินสองมื้อแล้วยังบ่ทันเบิดอยู่หึแป้วไปข้างเดียว มันใหญ่กว่าหน้าข้อยอีก พี่น้องเอ๋ยมาบ่เว้าหลายอย่าห่างใส่กะโลด สนใจก็ทักหาเพจเอื้อยแล้วเด้อเพจหากินหาเลาะพี่น้อง มื้อนี้ได้ข้าวก่ำจ้ะ นึ่งใหม่ๆยังควันอยู่บ่พู้น อืม ป๊า ยังควันห่วยๆ ข้าวก่ำเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กันเลยพี่น้องโอ๊ยร้อนคัก เห็นว่าดำขี้หลีอย่าฟ้าวขี่เฮือกายเออ เห็นว่าดำค่อยลอยอย่าฟ้าวพายเฮือเว้น บัดว่าเฮือคาแกงดำค่อยลอยยังสิได้ยู่ซอย <laughs> คันบ่ได้ซอยยู่ยังสิได้ดอกซอยพายดอกอ้ายเอ้ย <laughs> อันนี้ก็ว่าซอย เว้าหลายพี่น้องเอ้ยยายใส่เลยค่ะย่องอืม อืมผมเนี่ย ผู้ใดบ่มักกินดิบก็เอาไปทอดได้อยู่พี่น้อง ทอดก็ได้จะว่าแซ่บ บ่ต้องเฮ็ดหยังมากมาย แซ่บแล้ว อืม ส้มเนื้อพี่น้อง อีพ่ออีแม่ส้ม อีพ่ออีแม่ส้ม อืมขอฮ้อนพี่น้อง ขออภัยค่ะ ต้มเห็ดบดหน่อย จักเข้ากันบ่เข้าแล้ว กินไปเลย ของแซ่บขึ้นกับผู้มัก อืม บวงประจำตำแหน่งคือเก่าพี่น้อง จำประจอมเฮานี่ อืม ปลาจอมอยากให้มันแซ่บพี่น้อง ใส่ขิงใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ กระเทียมบักพริก แซ่บ ชูรสนิดนึง อืม ส้มเนื้อพี่น้องเอ้ย แซ่บ นัว สมพอดีบ่สมเกินไป เอาไว้ได้โดน ผู้ใดย่าน ผู้ใดย่านมันสมแห้งก็เอาใส่ตู้ไว้ อืม กินลูกโดดหน่วยเดียวกับเพชรว่าท่าน อืม เข้ากันก่อน เอ้ยฮ้อน อืม อืม คนห่วยๆ ฮ้อน <laughs> ฮ้อนตัว หนึ่งมาใหม่ๆเนาะ ปกติมันสีแดง มันสีแดงๆชมพูงามจังซี่แต่ว่าอันนี้มันอีหลาแกะมื้อวานไง แกะแล้วใส่ตู้สีมันก็เลยเป็นจืดๆ ปกตินั่นแดงงามไอ้ตุ้ยอยู่ ส่วนน้ำต้มผักเว้ยต้มผักอะไรส่วนน้ำต้มเห็ด ข้อยว่าข้อยว่าคุ้มเด้ มันห่อใหญ่ส่ำแขนอีหล่าพู้น บ่ได้มีแต่ใบตองเด้ ใบตองชั้นเดียว คุ้มข้อยว่าสำหรับกับส้มที่เราไปซื้ออยู่ตลาด สิบห่อก็บ่เท่าห่อหนึ่งของเลาอะ อืม แซ่บเด้อ อืม ลูกโดดงับ อืม ซดน้ำไปเลิศ อืม มีแฮงพี่น้องเอ้ย ปีใหม่นี่ไปไสเออสงกรานต์นี่ไปไส ตลาดเด้เนาะ ตลาดเด้เนาะเขาบ่ได้จัดมาหลายปีละ สองปีสามปีละ เขาบ่ให้เล่นสงกรานต์อืม มาปีนี้เขาให้จัดสงกรานต์ได้ถนัดเด้เนาะ เพิ่นสิจกกันว่าซั่น <laughs> สนัดเพิ่นสิปาแป้งแล้วก็จกกันว่าซั่น อีนั่นก็จกกูบักนี่ก็จกนั่นอ้าย อีหล่าเด้ นอนอยู่เรือนบ่ไปไสจ้า อืม อีหลี บ่ไปไส อยากจกก็จกของตัวเองกับจกของผัว <laughs> ถึงไปก็จกบ่ได้ดอกผัวสิเตะ <laughs> น่ะที่มีผัวกันยังวะ อืม ป๊าด เริ่มอิ่มเข้ามานี่เด้พี่น้อง ก็เบิ่ง ห่อหนึ่งผัวก็กินเมียก็กินสองมื้อแล้วบ่เบิด จักสิใหญ่บ่ใหญ่ ห่อหนึ่ง ขนาดว่าข้อยคุยเอาคุยเอาบี้เอาบี้เอาต้วยเอาต้วยเอา บ่เบิด ผู้ลางคนกินได้ข้อยย้านว่า กินได้ฮอดสามมื้อ ห่อหนึ่ง แม่นเว้าโพดเดะนี่ ป๊าด บ่เชื่อก็ลองซื้อไปซิมเบิ่ง อีหล่าเห็นคือจั่งว่า มันมีสองห่อเด้ถุงหนึ่งมันมีสองห่อบ่ร้อยหนึ่งบ่ อีหล่าเห็นในถุง ประมาณร้อยหนึ่งหรือว่าร้อยกว่านี่ล่ะคุ้มเด้อีหล่าว่า ห่อบักใหญ่กินได้เป็นบักหลายๆมื้อ จิว่านักผู้ใดราคาบ่แน่ใจก็ทักไปหาเอื้อยเลาเลยเพจหากินหาเลาะ อืม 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 คุยอีกพี่น้องเอ้ย อืม อืม เข้ากันเข้ากัน ส้มกับอืมบักพริกหรือว่าลูกโดดเนี่ย อืม เอ้ยเอ้ย เหงื่อเข้าตาพี่น้องอย่าฟ้าวเด้อ อิ่มพี่น้องเอ้ย จะเบิ่งข้าวค่ะ ข้าวข้อยจนพูนกระติบ บกลงไปจนฮอดครึ่งหนึ่ง ป๊าด ส้มแล้วยังบ่ทันเบิดอยู่ มื้ออื่นกินอีกอิ่มอีกแล้วเนี่ย มื้ออื่นกินกับนี่อีกพอดีอิ่มอีกแล้วเนี่ย พอดีได้สามมื้อพี่น้องเอ้ย ผัวข้อยว่ามื้อวานนี้โอ๊ยมันคือหอมเตะดังแต่ว่ากินก่อนนะเพิ่นว่าผัวข้อย แกะไปห่อหนึ่งกินเบิดไปครึ่งเดียวอิ่มเพิ่นว่ากินต่อบ่ได้แล้วมันใหญ่โพดกินบ่เบิดเอาไปไว้ตู้ เมียมาเห็นเมียอยากเมียก็กินอีกกินบ่เบิดอีก <laughs> มันใหญ่หลาย อืม อืม เอาใส่ตู้ไปกินอีก อืม อืม มีแฮงนอนหลับแล้วพี่น้อง ซดน้ำต้มเห็ด ร้อนๆนัวๆ อืม อิ่ม ไปเลยเด้อบัดนี้เด้อ หาอาบน้ำนอนแล้วเด้อ สรุป ของเจ้าของน่ะจ้ำแค่สองคำที่เหลือกินกับนี่เบิด <laughs> ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายโอ๊ย ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายเด้อ ผู้ใดสนใจน้ำปลาร้าอีหล่านะคะ น้ำปลาร้าผัวอีหล่านะคะ สนใจทักแชทได้เลย หรือว่าสนใจครีมแก้สิวแก้ฝ้านะคะ ยังขายคือเก่านะคะ ครีมอีหล่าครีม ช่วยในเรื่อง เออ ขออภัยค่ะ กินน้ำอัดลมน้ำเป็นจังซี่ ฮ้อน ครีมอีหล่าครีมนะคะ ซ่อยในเรื่องอ่าหน้าไผที่เป็นสิวเป็นฝ้า เอ่อใส่อิหยังกะบ่ ใส่อิหยังกะบ่หายจักเทื่อนะคะ สนใจทักแชทได้เลยค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน